สวัสดีครับ ช่างเจ๋งนะครับผม วันนี้รีวิวงานสั่งทำนะครับผม มีทั้งหมด22 เล่ม 23 เล่มนะครับ นี่ขึ้นรูปเสร็จแล้วผมแต่งขัดแต่งเจีย ความเรียบของผิวนี่รอยตัดออกหมดแล้วครับผม และนี่ก็มีการเจียมีอะไรบ้าง ประมาณ 10 กว่าเล่มนะครับ เจียไปละ นี่คืออัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับผม งานเริ่มทำเหลืออีกประมาณ 10 กว่าเล่ม วันนี้จะเจียขึ้นรูปอีก ทุกเล่มเดี๋ยวเจียขึ้นรูปเสร็จปั๊บเข้าเตาชุบแข็งแล้วก็จะเริ่มประกอบ ทำตามคิวงานที่ลูกค้าได้โอนมาครับผม นี่ครับผม จะเป็นงานดิบๆนะครับที่เจียแต่งขึ้นรูปมาแล้ว ให้ลูกค้ารอหน่อยนะครับผมเยอะมาก แต่ผมจะพยายามทำให้ มาตรฐานได้ดีที่สุดครับ ทุกเล่มจะเป็นไปตามขั้นตอนนะครับผม 23 เล่ม เดี๋ยวทำการแต่งคม ขัดผิวนี่คือเปิดผิวเปิดคมนะครับยังไม่ได้เปิดคม เปิดผิวเหล็กเฉยๆครับ เดี๋ยวก็ต้องเริ่มขัดผิวแล้ว จะเจาะรูตัวนี้ แล้วเข้าเตาชุบแข็งครับ ขอบคุณลูกค้าครับที่ว่าอุดหนุน แล้วผมจะค่อยๆทยอยทำและส่งให้ตามคิวนะครับ